เออเบื่อจังเลยทำอะไรดีนะ doors but bad ทำไมเพลงมันน่ากลัวกว่าอีกนะ อย่าบอกนะว่านี่มันคือ doors but bad น่ะ เฮ้อ เป็นไม่ได้ แค่ดอแล้วเนี่ยไม่เหมือนเลย สวัสดีฮะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่สเก็ตเดี๋ยวเราจะแม่ doors but bad นะ doors แบบแบบแย่ แย่ แย่ คือผมเคยเล่นไปแล้วแต่ผมลืมลง คือผมยังไม่ได้กดลง ซึ่งผมก็กะว่าจะไม่ลงอันนั้นแหละมาถ่ายอันนี้แทน ซึ่งจริงๆแหละผมเบื่อจริงๆแหละวันนี้ คือไม่จะทำอะไรจริงๆแหละเฮ้ยทำไมมันมีหลายคนวะเฮ้ยไปจำต้องคนเดียว ไปเร็ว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  เฮ้เพื่อน ได้เพื่อนแล้ว เดี๋ยวรอบนี้นะคะมันมีอัปเดตแบบท่อน่ะผมกะว่าจะเอาไขควงจากไอเนี้ยไปเข้าท่อ ลองดูดิเดี๋ยวแต่ผมรอบแรกเนี่ยขอเล่นให้จบก่อน เอ้ย โดนเตะตู้อีก โอ้ โดนไล่ออกแล้ว I know ฟาโลมี ฟาโลหมี ฟาโลหมีมา ตามหมีไว้ หมีมันเป็นสัตว์ดุร้าย ถึงมันน่าจะน่ารักตะมุตะมิ สามเจ็ดห้าสามเก้า มาเร็ว ไม่รู้ว่าผมเก่งเกินนะครับรู้รหัสหมดแล้ว เฮ้อ เอานี้เราเอานี้เมื่อเข้าไว้อุ้ย สองเข้าอีกเข้าอีกเข้าอีก อีกรอบหนึ่ง ฮึบ ไปไปไป เหมือนคนนี้เขารับไว้นะเหมือนเขารู้ว่า เอ้ย ทิโมตี เลือกเพิ่มด้วยนี่เออดีเหมือนกันนะนี่ดีเหมือนกันนี่ แต่ผมเลือกไข่ควงมา คือเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากนะฮะผมเคยโดนตู้ทับไปแล้วแล้วก็ออกไม่ได้ ไปเลยเพื่อนอุ้ย ทำไมนายไปไกลกว่า นายวิ่งเลยด่วนเลยวิ่งด่วนด่วนด่วนวิ่งด่วนเลย ให้เพื่อนนำเนี่ยดีสุดแล้วไปเลยเพื่อน ตรงนี้แหละผมติด ไปสิไปไปไปดิวะ เฮ้ย อย่าติดอ้า ติดตู้ตาย ติดตู้ตาย ไอติดโซฟาตาย ตามไปเลยเพื่อน follow me follow หมีนะตามหมีไปหมีมันเป็นสัตว์ดุร้าย เทนเทน ไปฮะ เออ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  ผมสนละตายไปซะ ลั่นแทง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  มาเลย ไปแล้วอยากเห็นหน้า ผมสุดแล้วผมสปีดรันเลย สามเจ็ดห้าสามเก้า ไปไปไหนก็ไปชิวๆ สามเจ็ดห้าสามเก้า เพลงอะไรวะ ชึบแอมบูช หนึ่งสองสาม สลับตู้ไปเรื่อย โอเคไปละ ไฟมันก็ไม่อยู่กับพริบแล้วกับพริบรอบเดียวก็รู้เรื่องแล้ว จำได้ที่มอตี <laughs> ใช่ คืออะไรไม่รู้ ขนมสมอร์โพสโยสโฮย โอ้ no ระวังโซฟาไว้ให้ดีนะครับเขาจ้องจะเล่นคุณนะครับ คุณซีเขาจ้องจะไล่เดี๋ยวเขาจ้องจะเล่นคุณครับ อืมเขาจ้องจะเล่นคุณเออ ติด เขาจ้องจะเล่นคุณ เล่นแบบเล่นเยอะเลยแหละ แบบผีถ้วยแก้วแล้วมันนี่มั้งเล่น เขาจ้องจะเล่นคุณนะครับ เขาจ้องจะเล่นผมนี่แหละ ผมคนเนี่ยแหละ เออ เออเออตายไปซะ มันรู้อีกโอ้โห วิ่งครับวิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่งไป อย่าโดนมือสะกิด เพิ่งโดนเพิ่งพูดเลยว่าอย่าโดนมือสะกิด พึ่งปุ๊บเป็นปั๊บไม่น่าพูด เร็วฮะเร็วฮะ เอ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  มันคนบ้า มันก็บ้าเหมือนกันนะนี่เรา รันทึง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  มีเอฟเฟกต์เพลงด้วย เอเอเอ เอ ไปต่อครับไม่สนใจแล้ว ใจ สามเจ็ดห้าสามเก้า สามเจ็ดห้าสามเก้าเพื่อนกดเลยสามเจ็ดห้าสามเก้า ลบ ห้าสาม สามเก้า สามเจ็ดห้าสามเก้า ไปแล้วไปเลยเพื่อนเพื่อนตายแน่เลย ต้องชนะรอบหนึ่งก่อนถึงจะได้แบบไปเล่นแบบ ฉากหนี เนาะ อะฮือ ออกสลับตู้สลับตู้เพื่อนสลับตู้สลับสลับไม่ต้องสลับแล้วไปเลยเพื่อนเพื่อน ไอ ไอเพื่อน สาช่วย เริ่มรำคาญตาเนี่ย ตามันเยอะจริงๆเห็นตาก็ไม่เนียนด้วย ตาแบบตาสติกเกอร์โง่เลย ตาที่อยู่กับยายไม่ใช่นะ อืม ดูนะว่ามันตามมาเนาะฮะ หวานแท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 น ไปแล้ว เสียงมันเบามากเลยเสียงมัน ไม่ได้หมายถึงเสียงเกมอะมันเบาหมายถึงผมปรับปรับเสียงเกมให้มันพอดีแล้วเสียงมันอะเบา ซ้อมเชื่อทอซ้อมชอ
แกะไม่ออกเหรอ แล้วทำไมมันเปิดยากเปิดเย็นอย่างนี้ออนระวังมันหกนะเดี๋ยวใส่เปิดไว้เลยดีกว่า
เข้าไป สามเจ็ดห้าสามเก้า สาม เจ็ดห้าสามเก้า
เห็นว่ามันไม่อยากให้ออนกิน โอ้ย
ไม่ดีกว่า สนใจแล้ว เพื่อนมีไว้ทิ้ง
เอ้ยหนูเอาขยะไว้ในนี้มันจะได้ไม่เก็บแล้วเดี๋ยวค่อยเอา
เทพไม่รวมกลุ่มเทพไม่ใช่อุบายเทพชอบกินฟินฟราย สลับ อีกมีแน่ อีกรอบหนึ่งแน่ๆ น่าจะอีกสักรอบหนึ่งแหละ ไม่มีเฉย จำได้มันมีที่มอร์ตี้ ต้องมาหลอกเลยรู้นะ รอบนี้ต้องผ่านให้ได้ฮะซ้ายขวาซ้ายขวาไปเลย มันต้องหลบอี จำได้ใช่ไหมฮะ ปึ๊บมันจะเบรกเราไว้ สวัสดีพ่อโอ้ จำทางได้ เออลืมลืม เออเออ เออ เร็ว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  เออ อ้า ดันให้ด้วย โอ้ โอ้ยรอบหนึ่งนะอีกรอบหนึ่ง ว่ามันเล่นได้หลายคนแต่แค่เข้าลิฟต์อะเข้าได้แค่คนเดียว เอออาจจะใช่ มือมันพุ่งตรงอย่างเดียวเลย นายสมองสมองนายคิดแต่ว่าทางตรงคือทางที่ดีที่สุดเหรอเพื่อนมันไม่ใช่นะ อุปสรรคไม่ได้มีไว้ให้พุ่งชนเพื่อน นายไม่เคยเล่นเกม ใช่ไหมอ้าว ทำไงให้มือนะ เงี้ยว เฮ้ยไปที่จะเหมือนนะ เงี้ยว สปีดแล้วนะตึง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  มันเป็นจังหวะเลย เอ้ย มาไงครับพี่ มาไงครับ เราฟังเสียงเพลงหน่อยดีกว่า มันล้อเลียนใคร เสียงแบบตึงตึงตึงในแม่นี้ เต้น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 เอลเอล เอลเอลเอล ผมทำขึ้นมาล้อเลียนอะ เพื่อมากำลังใจเพิ่ม เทพต้องรวมกลุ่ม เทพต้องใช้อุบาย เทพต้องชอบกินเฟรนช์ฟราย ตามฮะตามฮะ ซิกไม่มา วิ่งตามซีกอะ ไปเพื่อน เฮ้ยเอาคืนนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับจะไปเวลายิงติดตามกันบ๊ายบาย.